สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่536นะครับ มีพระสะสมพระเกศมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ536นะครับ ครับ เก่าหลายรายการนะครับ พระเก่านะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084-903-7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับขาโต๊ะนะครับ พิมพ์ ทรงคมชัดลึกนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับ มีมวลสารนะครับ สมเด็จเก่าสภาพใช้นะครับดูนะครับ หมายเลข ที่สองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นเหรียญอัลปาก้านะครับหลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับ หลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับ ปี09นะครับ ปี2509นะครับหลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับ เป็นอัลปาก้านะครับ สวยนะครับสภาพสวยคมนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ครับคมนะครับตัวจีวรนะครับ คมมากเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ หูเชื่อมนะครับ ตัวหนังสือนะครับคมชัดลึกเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข6นะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อเดิม2482นะครับนี่ครับ รอยหูเชื่อมหลุดนะครับเนี่ยเขาเจาะรูคล้องนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมครับ2482ครับสวยๆคมๆเลยครับดูบัวนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ รุ่นธนาคารศรีนครปี21นะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี21ครับสภาพยังสวยนะครับ ตาลึกนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญเก่าเหมือนกันนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดนวลนรดิศนะครับนี่ครับ เหรียญเก่าพศลึกนะครับ2473นะครับ ปู่ทิมวัดนวลนรดิศนะครับนี่ครับ คมนะครับตื้นแต่คมนะครับนี่ครับจีวรเป็นริ้วๆๆนะครับ เก่าพศลึกนะครับหมายเลข9เป็นรูปหล่อหลวง พ่อเกษมนะครับ ลำปางนะครับ ครบ6รอบนะครับ ปี26นะครับ2526นะครับหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ครับผมขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะครับ วัดอัมพวันนะครับ เกาะพะงันสุราษฎร์นะครับหลวงพ่อเพชร จังหวัดสุราษฎร์นะครับ คมชัดนะครับ12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียงชัยยานะครับนี่ครับ เป็นเหรียญเก่าพศลึกเหมือนกันนะครับท่านเพชรวัดศรีเวียงชัยยานะครับ เหรียญเก่าพศลึกนะครับ24กว่านะครับ ดูจีวรครับคมเป็นริ้วๆๆเลยนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ แท่งๆเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข13นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อแจ๋2502นะครับ หลวงพ่อแจ๋วัดโพเฉลิมรักษ์นะครับ หลวงพ่อแจ๋รุ่นแรกนะครับ2502นะครับดูนะครับ มีเส้นวิ่งครับนี่ครับ สวยคมนะครับมีเส้นวิ่งตามพื้นเหรียญนะครับ นี่ครับตามพื้นเหรียญครับมีเส้นวิ่งเป็นสายฝนเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข14นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่นะครับนี่ครับ เอาไปลงรักมานะครับเจ้าของเอาไปลงรักมานะครับ รักเก่าแห้งร่อนเลยนะครับ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่นะครับลงรักนะครับ หมายเลข15เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับผงนะครับ16นะครับเป็น พระเนื้อผงนะครับใบลานนะครับ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับมีจานนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ นี่ครับมีจานนะครับ กิ่งคลองตะเคียนนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ เขย่ามีเสียงดังครับเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ17นะครับเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับนี่ครับ สมเด็จจิตรลดานะครับ18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลงนะครับ เหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลงนะครับนี่ครับ สภาพหิ้งๆเลยนะครับ19นะครับเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงลงรักนะครับหมายเลข19นะครับ ดูรักนะครับเก่าแห้งเลยนะครับ20นะครับเป็นพระกุนะครับเป็นพระล่วงนะครับ เป็นพระล่วงกุวังเพิ่มนะครับขอนแก่นนะครับนี่ครับ พระร่วงกุวังเพิ่มขอนแก่นนะครับ ดูนะมีคราบไข่นะครับไข่ตะกั่วนะครับ21นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะดูกระหนกนะครับคมเลยนะครับกระหนกคมคมเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับปี10นะครับ ปี2510นะครับเดี๋ยวครับ สวยคมนะครับกระหนกนะครับนี่ครับ22นะครับเป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับนี่ครับ เหรียญขอบกระบอกนะครับนี่ครับ เหรียญขอบกระบอกหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับนี่ครับหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ ดูด้านหลังนะครับนี่ครับขอบเป็นขอบกระด้งเลยนะครับขึ้นเป็นขอบกระด้งเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับนี่ครับ23เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญนั่งพานนะครับนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ สภาพสวยนะครับ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ครับมีต่อโค้ดนะครับ24ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับ25เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามณีอิฐสภาพใช้นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขามณีอิฐสภาพใช้นะครับ26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับนี่ครับสวยคมนะครับเห็นฟันเลยนะครับ เหรียญสีมาหลวงพ่อโอภาสีนะครับนี่ครับ27นะครับเป็นเหรียญเก่าเหมือนกันครับเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ ขอบกระบอกเหมือนกันครับนี่ครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ สภาพใช้นะครับแต่ยังสวยนะครับยังสวยคมตรงสื่อนะครับ28นะครับเป็น เสือหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ นี่ครับเสือหล่อหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ 29นะครับเป็น เหมือนขี้เหล็กไหลเขาเรียกอะไรนะครับ เป็นแร่นะครับเนี่ยครับงอกได้นะครับ เป็นเครื่องรางนะครับนี่ครับ เป็นแร่นะครับนี่ครับงอกได้นะครับ อันนี้ครับ เอาไว้นานๆนี่ ขยายใหญ่นะครับนี่ครับ30นะครับ เป็นพระปางเปิดโลกนะครับ เนื้อชินนะครับ พระปางเปิดโลกเนื้อชินนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ